กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะนำเอาผลิตภัณฑ์น้องมิ้น
ค่ะ อื้อหือพี่มด
ที่เรียกว่าเป็นตัวช่วยนะคะที่จะดูแลผู้ป่วยเรื่องอัลไซเมอร์นะคะที่เราคุยกันไปค่ะวันนี้นะคะวิทยากรที่จะมาพูดคุยกับเราเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะเธอนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะน้องเป
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เป
สวัสดี้ค่ะสวัสดี
้
ก่อนหน้าที่เราจะไปเมาส์มอยเรื่องผลิตภัณฑ์เยอะแยะ
ค่ะ เมา
โอ้เยอะ
มากมาย
มอยเลย
มากอ่ะเยอะมาก
มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะส่งมารอถามน้องเป้โดยเฉพาะเลยไปชมกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าคุณปู่เสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ถึง 70% อยากให้คุณปู่ทานอาหารเสริมช่วยแนะนำหน่อยค่ะจะทานตัวไหนดีคะ
อืมคุณปู่
ค่ะคุณปู่70
มีโอกาสเสี่ยงอืม
ค่ะ
แต่เมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยกับคุณหมอเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นก่อน65
อืม
ถือว่า
ผิดปกติเนาะ
เร็วไป
อืม
ใช่
คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามาตอนประมาณ70เนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็คิดว่าโอเคมันตามวัยแล้วแหละ
ค่ะ
เสื่อมตามอายุ
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องดูแลสุขภาพของ
ชะลอเนาะ
คุณปู่ไปด้วย
ค่ะ
นะคะน้องเป้มีอะไรแนะนำคุณผู้ชมบ้าง
เป้ขอแบ่งผลิตภัณฑ์ที่ดูแลออกเป็น2ส่วนนะคะก็คือส่วนที่ดูแลสมองของคุณปู่กับส่วนที่ดูแลสุขภาพร่างกายโดยรวมในการใช้ชีวิตประจำวันนะ
ค่ะได้เลย ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
คะตัวที่ดูแลสมองได้ดีในช่วงนี้เนี่ยอย่างที่ ได้เคยปรึกษากับคุณหมอหลายๆหลายๆท่านนะคะเขาก็ให้คำแนะนำว่าสมมุติว่าถ้าเกิดมีโรคสมองเสื่อมหรือว่ามีอัลไซเมอร์เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนช่วงนี้เราสามารถให้อาหารเสริม
อืม
ที่เข้าไปช่วยดูแลเซลล์สมองยังเข้าไปช่วยดูแลได้อยู่
ค่ะ
นะคะแต่ไม่ได้ทำให้โรคเนี่ยหายไปเลย
อืมค่ะ
อืม
แต่เขาจะทำให้โรคเนี่ยมันไม่มีการทรุดหนักลงไป
ทุเลาลง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
คือความก้าวหน้าของโรคเนี่ยจะลดลง
ยืดเวลากว่าที่มันจะหนัก
อืม อืมชะลออาการ
ใช่
นะคะทำให้มันช้าลงหน่อย
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ซึ่ง สารอาหารที่จะช่วยดูแลในเรื่องของสมองอ่ะที่กำลังได้รับความนิยมแล้วก็เชื่อว่าได้ประโยชน์ดีต่อสมองอ่ะจะมีอยู่
ค่ะ ค่ะ
2-3 ตัวด้วยกัน
อืม
ค่ะ
นะคะตัวแรกเลยก็คือ
ค่ะ
DHA จากน้ำมันปลา
อ่า
อื ม
นะคะตัวที่2ก็คือโคลีนนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะซึ่งเป็นสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทก็จะทำให้ทั้งตัวเซลล์สมองแล้วก็การสื่อสารของสมองเนี่ย
อืม
ทำหน้าที่ได้ดีขึ้น
ทำงานได้ดี
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มาช่วยดูแลสมองก็คือโคเอนไซม์
ค่ะ
Q10 นั่นเอง
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
นะคะซึ่งกลุ่มสารอาหารกลุ่มนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนก็มีตัวที่มีส่วนประกอบของสารอาหารกลุ่มนี้อยู่
อืม
ค่ะ
นะคะตัวแรกที่จะแนะนำเลยก็คือตัวน้ำมันปลา 4X นี่เอง
ด้านนู้น
ด้านนี้
นะคะ
เลยค่ะตัวใหม่เลย
เลยนะคะมีสองเขาเรียกว่ามี2ขนาดบรรจุ
อืมค่ะ
ใช่
นะคะมี 2ขวดนี้
ค่ะ มี30แคปซูลกับ60แคปซูลค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ทั้ง2ตัวเนี่ยบรรจุอยู่ในแคปซูล 1,000 มิลลิกรัมเท่ากัน
โอ้
อืม
นะคะซึ่งใน1แคปซูลเนี่ยเขาจะมีส่วนประกอบของ DHA อยู่ที่ประมาณ500มิลลิกรัม
โอ้
นะคะ
อ๋อ
ครึ่งหนึ่งเลยนะค่ะ
ใช่ ก็เป็นตัวที่มี DHA เข้มข้นกว่าสูตรปกติทั่วไปที่เรามีอยู่ดั้งเดิม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เน้นในการดูแลสมองโดยตรง
อืมค่ะ
นะคะ ผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ไปแล้วหรือว่ามีความเสี่ยงต่อการจะเกิดอัลไซเมอร์เนี่ยก็สามารถ
อัลไซเมอร์
ค่ะ
ทานตัวนี้ได้
อ๋อได้เลยเนาะ
อ๋อเพื่อบำรุงเนื้อสมอง
ค่ะ ใช่เซลล์สมองเนี่ยอาจจะมีความเสื่อมหรือมีการมีขยะอยู่เยอะ
อืม
อ๋อ
นะคะตัวนี้ก็จะไปช่วยในการดูแลเซลล์สมอง
ค่ะ
ค่ะรับประทานวันละกี่เม็ดดีคะสำหรับผู้ป่วยไปแล้ว
นะคะ
อืม
นะ
ค่ะก็ ทั่วๆไปแนะนำ1เม็ดถือว่าเพียงพอนะคะ
ค่ะ
ต่อหนึ่งวันเนาะค่ะ
แต่ว่าใช่ค่ะแต่ว่าบางคนเนี่ยมีความกังวลใจมากเป็นพิเศษช่วงนี้ขออาการเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีเลยหลงหลงลืมลืมจะขอเป็น2เม็ดต่อวันเนี่ยได้ไหมอันตรายไหมก็ถือว่ายังได้อยู่
อืม
ยังโอเคนะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่า1เม็ดถือว่าเพียงพอ
ไม่ควรเกินกี่เม็ดมีไหมคะ
ค่ะ
ไม่ควรเกิน4เม็ดต่อวันแต่ว่า4 เม็ดต่อวันรับประทานเข้าไปก็ไม่ได้เกิดอันตรายแบบชนิดต้องไปล้างท้องหรืออะไรยัง
อู้
ค่ะ
ไง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับที่มันเกินความเหมาะสมใช
เพียงพอแล้ว
ตา
่
ค่ะร่างกายของเรามันก็จะได้
มที่แนะนำดีกว่า
รับอะไรเนี่ยคือมันจะมีปริมาณที่เหมาะสมของมันที่พอดี
ที่พอดี
ใช
ของมัน่นะคะเรียกว่าไม่ใช่ว่าโอ้ยิ่งกินเยอะยิ่งดีไม่ใช่
จะได้หายไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นะคะเอาในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายเราน่าจะดีกว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะนอกเหนือจากน้ำมันปลา
แล้วก็สมมุติถ้าอยากจะทาน4เม็ดจริงๆนะคะเป้แนะนำว่าอ่ะอย่างน้อยน้ำมันปลา
อืม
4x 2 เม็ดก็พอแล้วก็ไปทานตัวอื่นที่มีฤทธิ์ในการ
ค่ะ
อ๋
เสริม
อ๋อดีกว่าเนาะ
กับเขาดีกว่าเช่น
อแยก
ได้หลายๆอย่าง
แยก
ค่ะ
ใช่ค่ะเช่น
ค่ะ
ค่ะ
ทานโคลิน B ควบคู่กันไปเลยอันนี้เป็นตัวที่แนะนำ
อ่า
อ่าโคลินบี
นะคะ
โคลินบีแนะนำควบคู่กับน้ำมันปลา
เลยตัวนี้เลย
ใช
เลย
ค่ะ
่
นะคะ
นะคะแล้วก็แนะนำบางคนเนี่ย ทานน้ำมันปลาในช่วงตอนเช้าๆแล้วจะแบบเหมือนมีอาการเจริญอาหาร
หิวเหรอ
เออบางคนบอกว่ากินข้าวเยอะขึ้นพี่เป้
หิว ใช่ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยที่แบบทานข้าวไม่ได้อย่างเงี้ยก็
ค่ะ
อืม
สามารถแนะนำได้นะคะเขาก็จะได้เจริญอาหารกินข้าวอร่อยขึ้น
อ่าค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปวัยทำงานอยากจะดูแลสมองก็เอาไว้ทานตอนกลางคืนก่อนนอนก็ได้
ค่ะ อืม เออก็ดีเนาะ
ค่ะ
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 รับประทานควบคู่กับโคลินบีได้เลย
คู่กัน
ใช่
นะคะโคลินบี
เลย
หรือ
ก็วันละเม็ดไหมคะ
วันละเม็ด2เม็ดก็ได้ค่ะไม่
อ่า
อ๋อสองเม็ดก็ได้ค่ะ
ว่ากัน นะคะแล้วก็จะทานควบคู่กับโคเอนไซม์ Q10
อ๋ออีกตัวหนึ่ง
CoQ10 Max
กระปุกสีแดงๆของเรา
สีแดง
ใช่ก็
ค่ะ
ค่ะได้เหมือนกัน
ทานได้เลย
นะคะเป็นการดูแลผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์หรือว่าคุณปู่ท่านนี้ของคุณผู้ชมนั่นเอง
ค่ะ ใช่ดูแลในเรื่องของสมอง
ค่ะยังมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านอีกหนึ่งข้อค่ะเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
คุณแม่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ มาระยะหลังจะสังเกตได้ว่าท่านจะลืมนั่นลืมนี่เป็นประจำนะคะ แล้วก็จะมีอาการเคลื่อนไหวได้ช้าลง ยกแขนยกขาลำบาก คิดนานพูดได้ช้านะคะ พอจะมีอาหารเสริมตัวไหน ที่จะพอแนะนำให้ท่านรับประทานและอาการดีขึ้นได้บ้างคะ
อืมคุณแม่เป็นอัลไซเมอร์
ค่ะก็คุณแม่เป็นอัลไซเมอร์ไปแล้วมีอาการ
อืม
ชาลงทุกอย่างก็ตามปกติตามอาการที่เราคุยกับคุณหมอไปเราจะมีตัวช่วยอะไรบ้างคะน้องเป้
ค่ะ ค่ะในเมื่อกี้พี่เป้บอกว่าเราจะแบ่งดูแลสมองกับดูแล
ค่ะ
ค่ะ
ร่างกายทั่วไปดูแลสมองก็จัดเซตเมื่อกี้ไปได้เลย
ค่ะ
อืม
นะคะ
น้ำมันปลานะคะวันละ 1-2 เม็ด
เมื่อกี้กับโคลินบี
ค่ะ
กับโคลินบีวันละ 1-2เม็ดเช่นเดียวกันรับประทานได้
ค่ะโคลินบีถึงสองเม็ดเหมือนกัน
ใช่
เลยนะคะ
นะคะทีนี้ผู้ป่วยเนี่ยก็อาจจะต้องมีการดูแลร่างกายอื่นๆเนื่องจากว่าผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยบางทีเนี่ยกินข้าวไม่ค่อย
สุขภาพโดยรวมอย่างอื่นเนาะ
ช่วยเหลือตัวเองไม่
ได้
ค่ะ
ได้
ใช่ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้นะคะเราก็จะมีอาหารเสริมที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับสารอาหารได้อย่างครบถ้วนนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างวิตามินให้กับผู้ป่วยเราก็
ค่ะ
อืม
จะมี ซุปเปอร์วิต
ด้านนี้เลย
ใช่
ซุปเปอร์วิต M กับซุปเปอร์วิต W สำหรับคุณผู้ชายคุณ
ค่ะ
ผู้ชายและผู้หญิง
ผู้หญิงนะคะ
ใช่สามารถเลือกเอาได้เลยนะคะก็อันนี้แนะนำคุณแม่ก็เป็นซุปเปอร์วิต W นั่นเอง
ค่ะ
นะคะหรือว่าทานข้าวไม่ค่อยได้นะคะชอบทานอะไรที่แบบเป็น
ค่ะ ค่ะ
น้ำมากก่ว่า
อ อน
ค่ะ
นะคะ รวมถึงผู้ป่วยรวมถึงผู้สูงอายุหลายๆคนด้วย
ค่ะ
ๆค่ะ
นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์แต่ว่าก็สามารถแนะนำชุดนี้ได้
คือบางทีเขาเคี้ยวอะไรลำบากแล้วไง
ใช
ฟันเฟิน
แล้วมันก็เซ็งอ่ะ
่
ด้วย
บางทีเคี้ยวแล้วแบบมันไม่ย่อยกินแล้วท้องอืดมันเซ็งนะเขาก็ไม่อยากกินเนาะ
อืม ค่ะ
นะคะ
เป้ก็อันเนี้ยเกิดเหตุเองที่บ้านเป้คุณปู่เขาก็แบบ
ค่ะ
อืม
ทานอะไรไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
พอเป้ซื้อสารอาหารเสริมที่แบบเป็นชงดื่มอะไรให้แก
อืม
ค่ะ
เนี่ยแกชอบแล้วแกก็จะติด
กินง่าย
โอ้ทานง่ายไง
ใช่ ใช
แล้วก็
เออ
่
happy และอร่อย
อร่อย
ใช
อ่าค่ะ
่ ค่ะสุขภาพแกก็ดีขึ้น
ที่น้องเป้นะ ที่น้องเป้แนะนำหนึ่งตัวที่วางโชว์อยู่ตรงนี้คือ soya whey protein
ใช่ค่ะเป็น
อ่านี่เลยสอง
แต่จริงๆแล้วเรายัง
ตัวที่เสริมโปรตีน
ซอง
มีผงอีก
ใช่
เยอะมากถูก
เยอะนะ
ใช่
ไหม
อืม
ค่ะเป้เวลากลับบ้านไปเป้ก็ซื้อเป็นหลายๆชุดให้ทั้ง
อ่า
Soya Whey Protein Smarty Sesame
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
Active Malt เดี๋ยวตอนนี้มีออกใหม่มาก็ คือ
Active White
แอคทีฟไวท์มอล
Active White Malt
Malt
อร่อยด้วย
ไวต้า
ใช่
นะ
ก็อร่อยนะ
ใช่
โอ้
ค่ะไอ้เจ้า
นะคะ
soya whey protein ที่น้องเป้นำมาโชว์วันนี้เนี่ยค่ะเขาคืออะไรคะ
เขาเป็นสารสกัดโปรตีนเข้มข้นเป็นโปรตีนคุณภาพดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสกัดมาจากถั่วเหลืองแล้วก็นม
อืม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นโปรตีนที่เราได้รับเข้าไปเนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลาเคี้ยวแล้วก็ย่อย
ค่ะ โอ้
ค่ะ
นะคะอันนี้ย่อยง่ายนำไปใช้ได้เลยครบถ้วน
ชงรับประทานได้เลย
ค่ะดูแลสุขภาพของคุณแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้
ยังเห็นมีอีกหนึ่งตัวค่ะด้านนู้นเลย
ด้านนี้เลย
ค่ะเป็นตัวเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะไหนๆเราได้รับสารอาหารไปครบถ้วนแล้วเราก็ต้องได้รับภูมิคุ้มกันเข้าไปด้วยนะคะก็คือตัวโคลอสตุมนี่เอง
อืม ค่ะ อ่า
นะคะอยู่ในรูปแบบเม็ดเคี้ยวนะคะคุณแม่ก็หยิบมาทานได้เหมือนขนมนะคะก็สามารถแนะนำได้สัก
ค่ะ
4-5 เม็ดต่อวันเป็นตัวที่ช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายให้ต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้ดี
ต่อวันเนาะ
คือ
อืม
ขึ้น
ให้ร่างกายแข็งแรงอ่ะคือให้มัน
ดีเลยอ่ะ
ใช่
เสื่อมแต่สมองก่อนไง
ค่ะ
ร่างกายโดยรวมเอาไว้ก่อนเป็นสุขภาพโดยรวมนะคะทานไม่ได้ก็ลองเป็น
เออดูแลไว้ก่อน
soya whey หรือเป็นอาหารผงทั่วไปเกลือแร่วิตามินรวม
ใช่ค่ะ
หน้านี้เลย
นะคะมีซูเปอร์วิตแล้วก็มีโคลอซุมในการดูแลสุขภาพโดยรวมด้วย
โอ้โห
ค่ะชุดนี้สา
ค่ะ
เรียกว่าครบถ้วน
มารถดูแลได้ทุกคนทั้งคนผู้สูงอายุคนป่วยแล้วก็ทางบ้าน
ทางบ้านเลยเนาะพี่เป้
ไม่ป่วยก็กิน
ค่ะสามารถ
ทาง
ได้
ใช่
บ้านเลยอะได้หมด
นะ
แล้วใช
เลย
ซื้อ่ไว้เหมือนเป็นแบบอาหาร
ค่ะ
ติดบ้าน
เสริมที่ดูแลพวกเราโดยรวม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้ข้อสรุปแล้วนะคะว่าถ้าอยากจะดูแลสมองเนื้อสมองเน้นๆเลยน้ำมันปลา CX กิน
อืม ปลา
คู่กับ
ควบคู่กับโคลิน
โคลินบี
B รับรองว่าบำรุงสมองแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนดูแลสุขภาพโดยรวมก็เป็นทางด้านนู้นเลยซูเปอร์วิต M ซูเปอร์วิต
อ่า
W คอลอสตุมแล้วก็ตัว soya whey protein
โซยาเวย์โปรตีน
ใช่ค่ะ
นะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมน่าจะได้แนวคิดหรือว่าน่าจะได้ตัวเลือก
อ่
ในการเลื
ใช
า
อกไปดูแลคนที่คุณผู้ชมรักรวมถึงตัวคุณผู้ชมเองด้วยนะคะ
่
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะน้องเป้ค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่เป
ค่ะได้ค่ะ
้ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมรายการสดหรือรายการย้อนหลังได้ที่ www.giffarinechannel.com ค่ะ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์ติดตามความเคลื่อนไหวได้เลยนะคะใน Facebook ของเราค่ะตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอค่ะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ